มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผมมื้อนี้บ่าวหน่องอยู่ศาลตายายวัดป่าไผ่นะครับ สถานที่ตรงนี้บ่าวหน่องเคยมาขอโชคหลายครั้งแล้วครับ แล้วก็เคยได้รับโชคมาหลายครั้งคือกัน มีช่วงหนึ่งที่บ่าวหน่องบ่ได้มาเนาะครับเนาะแต่ว่าบ่าวหน่องเคยเว้าไว้ว่าบ่าวหน่องจะมา ถ้าผู้ใดเคยเห็นคลิปบ่าวหน่องก็จะเคยเห็นสถานที่ตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเป็น เอฟ ซี ใหม่ก็อาจจะยังบ่ทันเคยเห็น แต่ก็เข้ามาเบิ่ง มานำกันนะครับเนาะแล้วก็มาลุ้นโชคนำกันงวดวันที่ หนึ่ง ตุลาหกหกครับผมบ่าวหน่องจะมาขอโชคกับศาลตายาย ก็ให้ศาลตายายเพิ่นได้รับโชคให้โอ้มอบโชคให้ทุกคนที่เขามาเบิ่งนะครับเนาะสาธุสาธุเดี๋ยวไปไหว้ ศาลนำกันแล้วก็มารับโชคไปนำกันครับผมว่ามื้อนี้เลขธูปสิเป็นตัวใดขอสามตัวท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งงวดวันที่หนึ่งตุลาหกหกครับผม ตาครับยายครับ มื้อนี้บ่าวหนองมาขอโชคกับตายายงวดวันที่หนึ่งตุลาหกหก บ่าวหนองบ่ได้มาหลายงวด และบ่าวหนองก็เคยเว้าไว้ว่าบ่าวหนองจะมาขอโชค มื้อนี้บ่าวหนองได้มาแล้วครับ ขอให้ตากับยายมอบโชคให้ลูกหลาน สุผู้สุคนผู้ใดเขามาเบิ่งช่องบ่าวหนองก็ให้ได้รับโชคไปนำกัน คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนา ขอบุญบารมีศาลตายายวัดป่าไผ่เจริญสมณกิจ มอบโชคให้ลูกหลานเด้อเด้อสาธุสาธุ บ่ได้มาโดน งวดนี้ได้มาแล้ว สม กับคำที่ตั้งใจไว้ ว่าอยากจะมาขอโชคกับปู่กับย่า ตากับยายอยู่นี่ ให้มอบมอบโชคให้ลูกหลาน สุผู้สุคนให้เพิ่นได้ปลดหนี้ปลดสินเด้อ เลขธูปนี่ สิเป็นเลขใดก็สร้าง ขอให้มาในสามโตถ่ายลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเด้อ มาลุ้นโชคไปนำกันมาเบิ่งนำกันครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวหน่อยนำในเด้อ สาธุขอให้มาตรงๆสามโตตรงๆเด้อครับ ตากับยายปู่กับยาสาธุสาธุ สวัสดีครับ ผมบ่าวหน่องครับมื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผมมื้อนี้บ่าวหน่องอยู่วัดป่าไผ่เจริญสมณกิจครับมื้อนี้บ่าวหน่องจะมาขอโชคศาลตายายงวดวันที่หนึ่งตุลาหกหกผู้ใดเข้ามาเบิ่งช่องบ่าวหน่องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ่าวหน่องนำเด้อครับเด้อมื้อนี้ตัวเลขสิเป็นตัวใดเดี๋ยวมาลุ้นกันครับทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงนะครับ อันใดก็เกิดขึ้นได้หมดละครับ ตัวเลขมันก็บ่แน่นอน แต่ว่าบ่าวหน่องเชื่อเชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ่าวหน่องมาขอว่าเพิ่นให้โชคลาภผมงวดวันที่หนึ่งตุลาหกหกครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปตัวแรกกันครับผม เลขธูปตัวแรกหมายเลขหกครับ เลขธูปตัวแรกหมายเลขหกสาธุสาธุผู้ใดเข้ามาเบิ่งช่องบ่าวหน่องให้รับโชคมาจะมารับโชคไปนำกันนะครับเด้อห้วยมือนี้เป็นอีหยังฮะเว้าลิ้นรั่วแท้ฮะเว้าลิ้นพันกันแท้ตัวแรกหมายเลขหกครับผมมาเบิ่งฝาเอ็มร้อยครับ ฝาเอ็มร้อยแปดหกเก้าครับผมโอ้เลขงามแฮงครับเลขงามแฮงโมแน่ได้ครับงวดนี้อาจสิเข้าสามตัวตรงๆก็ได้สาธุสาธุผู้ใดเข้ามาเบิ่งช่องบ่าวหน่องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์มารับโชคครับดูให้จบแล้วทุกคนจะพบโชคครับผมเลขธูปตัวแรกหมายเลขหกครับผู้ใดมาเห็นเลขธูปตัวนี้ก็ให้ได้รับโชคไปนำกันสาธุสาธุเดี๋ยวไปรอลุ้นเลขธูปตัวที่สองครับผมศาลตายายวัดป่าไผ่เจริญสมณกิจครับผมเสียงดังเลยนะครับเด้อพอดีเพิ่นเฮ็ดศาลาเพิ่นเฮ็ดศาลาครับพระอาจารย์เฮ็ดศาลาเสียงดังเลยเด้อนี่ครับสระน้ำที่พระอาจารย์เพิ่นบอกว่าจะเป็นวังปู่พญานาคครับสระน้ำใหญ่ได้อครับสระน้ำใหญ่นี่ครับเดี๋ยวไปรอลุ้นเลขธูปกันต่อครับผมสาธุสาธุเบิ่งเลขธูปตัวที่สองครับผมงวดวันที่หนึ่งตุลาหกหกครับผมดูให้จบแล้วทุกคนจะพบโชคครับผมเลขธูปอ้าวสวยครับเลขธูปตัวที่สามชัดเจนเอ้ยตัวที่สองชัดเจนครับหกสามครับผมหกสามสิเป็นหกสามหยังเดี๋ยวมาลุ้นกันครับทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงเนาะครับเนาะเบิ่งไว้เป็นแนวทางครับโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำบ่าวหนองหาตัวเลขมาฝากทุกคนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ทุกสถานที่ที่บ่าวหนองไปเพิ่นกันแนมเบิ่งท่าเฮาคือกันครับบ่าวหนองก็บ่แม่นว่าบ่าวหนองมาขอเพิ่นอย่างเดียวก่อนที่จะขอเราต้องให้ก่อนครับผมนะครับเนาะบ่าวหนองอาจสิมีเงินบ่หลายหรือสิอาจหรืออาจสิบ่ทัน แข็งแรงพอที่จะมีทุนหลายๆ แต่บ่าวหน่องก็ยังมีความพยายามในการทำครับผม ทำหยังก็สร้างทุกสิ่งทุกอย่างครับผม จังใดก็งวดนี้ บ่แน่ครับ อาจจะได้ร่วมบุญ สมทบทุนกัน เฮ็ดอิหยังสักสิ่งสักอย่าง แต่ว่าบ่าวหน่องกำลังคิดอยู่ว่าบ่าวหน่องจะ บอกให้ เอฟ ซี ฟังหรือเปล่า นะครับเนาะเดี๋ยวคอยติดตามครับ เลข ฝาเอ็มร้อยครับแปดหกเก้าครับแปดหกเก้าเดี๋ยวมาเราลุ้นเลขธูปตัวที่สามครับผม ไปเบิ้งเลขธูปตัวที่สามครับผม ดูให้จบแล้วทุกคนจะพบโชคครับผม อืม เลขธูป ตัวที่สาม เดี๋ยวให้ใหม่ให้เบิดก่อนนะครับเนาะ ให้ใหม่ให้เบิดก่อนเดี๋ยวจังมาสรุปกันครับผมเลขธูปตัวที่สาม ฝาเอ็มร้อย แปดหกเก้า แปดหกเก้าครับฝาเอ็มร้อย ชัดเจนนะครับเนาะฝาเอ็มร้อยชัดเจน สาธุสาธุ ปู่ย่าตายาย อันให้ลูกหลานได้รับโชคเด้องวดนี้คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาบ่าวหนองมาเป็นสะพานบุญให้ เอฟ ซี เพิ่นครับบ่าวหนองก็อยากให้ทุกคนได้รับโชคเนาะบ่าวหนองก็เลยมาหาโชค มาขอโชค ให้ เอฟ ซี อ่ะ เลขธูป เริ่มชัดเข้ามาแล้วครับ เลขธูปเริ่มชัดเข้ามาแล้วแต่ว่าก็เห็นกันแล้วเนาะน่าจะหูเนาะครับเนาะว่าเป็นเลขหยัง เดี๋ยวเบิ่งก่อนให้มันมาชัดๆก่อนนะครับเนาะ เดี๋ยวบ่าวหนองจังสิสรุปอีกเทื่อหนึ่ง อ่า ชัดเจนครับผม เลขธูปตัวที่สามหมายเลขห้าครับผม หก สามห้า หกสามห้าครับฝาเอ็มร้อย แปดหกเก้า ฝาเอ็มร้อยแปดหกเก้าเนาะครับเนาะ เลขธูปหกสามห้าเดี๋ยวบ่าวหนองสิแปะตัวเลขให้อีกเทื่อหนึ่งนะครับเนาะ สาธุสาธุผู้ใดมักเลขชุดนี้ ก็ซื้อไว้นะครับเนาะ เบิ่งไว้เป็นแนวทางครับผม มักบ่มักก็ขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจของแต่ละคนล่ะครับ บ่าวหนองก็หาโชคมาฝากทุกคนนะครับเนาะ คิดสิ่งไหนก็ให้สมหวังดังปรารถนาขอบุญบารมีปู่ย่าตายายที่อยู่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ดลบันดาลโชคลาภให้ลูกหลานให้ลูกหลานได้มีโชคมีมีกินมีใส่บ่ขาดมือ สาธุสาธุหกสามห้าครับผมหกสามห้าก็ขอให้ทุกคนโชคดี คิดสิ่งไหนสมหวังดังปรารถนามีเงินใช้จ่ายไม่ขาดมือสาธุสาธุสวัสดีครับ